I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired.
เอาครับทุกคนครับหลังจากที่เราขับขี่กันมาครับก็มานั่งในแถวที่สองกันบ้างนะครับอย่างตอนต้นที่เราพาทุกคนมารีวิวนะครับในแถวที่สองกับแถวที่สามนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะมาลองนั่งจริงๆนะครับหลังจากที่เราขับขี่ให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับการนั่งด้านหลังอย่างที่บอกครับในตัวของเบาะเนี่ยมันสามารถเลื่อนไปด้านหน้าได้นะครับอ่าเดี๋ยวพี่เอ๋จะเลื่อนนะครับเนี่ยเราสามารถเลื่อนมาแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับให้คนด้านหลังแต่ตำแหน่งเนี่ยพอเรา เลื่อนขึ้นมาตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่า legroom เนี่ยถ้าอย่างสมมติ sizing พี่เอ๋เนี่ยมันสบายอยู่แล้วจะคันไหนก็ได้นะครับจะเหลือพื้นที่ประมาณสักสิบเซนนะครับก็พอนั่งได้ขาสอดได้นะครับแล้วก็ตอนขับขี่แบบนี้เอื้อมครับเดี๋ยวเราจะรัด belt นะครับ belt พอถ้าเราเลื่อนเบาะมาแบบนี้ก็จะไกลสักนิดนึงนะ โอเครัดไปนะครับแล้วก็นั่งนะครับนี่เส้นที่เรานั่งอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นใน ถนนนะครับวงแหวนรอบนอกนั่นเองนะครับแล้วก็เนี่ยเราใช้ความเร็วอยู่มาหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบให้ทุกคนได้เห็นเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง bumpy นะครับแน่นอน Ford นะครับ Everest ได้เปรียบ คู่แข่งทั้งหมดเลยเนื่องจากช่วงล่างของเขานะครับในด้านหลังที่เป็นแบบ คอยวัดลิงก์แล้วกันนะครับ มันช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลของเขาสไตล์เขาแล้วก็ทั้งในตัว Ranger เองเนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึง Everest เนี่ยมันเป็นรถที่เรานั่งหลังน่าจะ ดีที่สุดในกลุ่มในคลาสด้วยซ้ำไปนะครับถ้าไม่นับไปเอาแท้งสามร้อยมารวมนะถ้าเอาในสไตล์แบบในฐานล้อที่เขาเป็นฐานล้อกว้างแบบนี้นะครับ สองพันเก้าร้อย แบบนี้เนี่ยแล้วก็ในสไตล์ พี พี วี ที่พวกเราคุ้นชินกันอยู่มาตลอดเนี่ยพี่เอกว่าเจ้าตัว Everest เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ได้เปรียบไหมครับขึ้นคอสะพาน bumpy นะครับแล้วเวลาเราขับเร็วๆเนี่ย ตรงเนี้ย เสียงนะครับก็ต้องบอกว่าได้ยินนะ นะครับการนั่งหูพี่เอ๋อยู่กับกระจกก็จะได้ยินเสียงรถมามากขึ้นแต่ว่าถ้านั่งแบบนี้ไม่สบายหรอกพี่เอ๋อาจจะต้องขออนุญาตปรับเบาะให้เอนมากกว่านี้สักหน่อยนึงอ่าเอนสักนิดนึงนะครับโอเคแต่ข้างหน้าพี่เอ๋ก็จะนั่งชิดอย่างนี้อยู่นะก็จะนั่งชิดๆอยู่นะครับก็ลองดูก่อนนะครับออกตัวนะไป นี่ อึ๊บ ความกระแทกกระทั้นรู้สึกได้นะครับมันจะรู้สึกเรื่องของการกระแทกบัมปี้อย่างเงี้ยได้รู้สึกได้เหมือนกันนะแต่ว่าก็ยังนุ่มนวลไม่รู้สึกจุกนะครับ แล้วก็เรื่องของเสียงเมื่อกี้ที่เราพูดกันไปนะครับเบื้องต้นนะครับ ตรงเสา B และเสา C เนี่ยมันจะไม่มีเสียงลมเข้ามาหรอกนะครับแต่ ambient ของเวลาเราเพิ่มความเร็วแบบนี้เห็นไหมครับ เราจะได้ยินเสียงขณะพี่เอกนั่งอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับพี่เอกจะได้ยินเสียง ambient ด้านหลังเข้ามาตรงฝาท้ายนะครับซึ่งคันนี้ต้องพูดถึงเพราะคันอื่นเราไม่เคยพูดถึงเลยนะครับแล้วพอเราใช้ความเร็วแบบนี้เห็นไหมครับเสียงลมไม่มีพอเปิดหน้าต่างโอ้โหอื้ออึง นะครับเสียงลมจะมากขึ้นนั่นเองอันนี้ต้องอ่าชี้แจงให้กับทุกคนนะครับให้เห็นอยู่โอเคพี่เอกขออนุญาต ปรับเบาะ เขาเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สามารถจะปรับเบาะแถวที่สองแบบนี้ได้อ่ะโอเคพอเรากระเถิบเบาะระยะ legroom เราเพิ่มขึ้นการนั่งขับขี่นะครับ แล้วก็เอาที่เท้าแขนมาอ่ะเดี๋ยวเราลองดู ความสะดวกสบายยิ่งเจอพื้นที่เป็นยางมะตอยเรียบๆอย่างเงี้ยนั่งได้ดีแต่ก็จะมี ambient อย่างที่บอกนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปลองในถนนที่ใช้ความเร็วต่ำที่มีเรื่องของ bumpy เยอะๆนะครับจะเป็นคู่ขนานรอบนอกเดี๋ยวเราพาทุกคนไปลองดูนะครับแต่ว่านั่งอย่างเงี้ยจุดหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนสังเกตนะครับหัวไหล่พี่เอ๋ ทุกคันที่เราเคยทดสอบมาที่เป็นรถ เอส ยู วี นะครับหรือรถอ่าเป็นไซส์แบบรถ crossover เนี่ยเราจะเจอในเรื่องของหัวไหล่เรากับตัวแผงข้างประตูจะอยู่เสมอกันแต่พอมาอยู่ใน Everest ครับ นี่ครับ ข้อศอก เราสามารถนั่งเป็นแบบนี่เลยขึ้นมาแบบนี้ได้เลยเกยแบบนี้ได้เลยเห็นไหมนั่งนะครับแบบนี้ได้ แล้วก็ตำแหน่งของเราถูกเลื่อนมาจากตอนเมื่อกี้นี้เรานั่งอยู่ตรงกลางกระจกคราวนี้เราเลื่อนมาอยู่ด้านหลังนิดนึงนะครับ เนี่ยแล้วก็โหนแอร์ด้านบนมีมาให้แอร์นะครับถ้าเราอยากจะใช้เพียงแค่หมุนฟังก์ชันนะครับ ตรงกลางแรงลมก็ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ลมแอร์อย่างที่เรารีวิวไปตอนต้นมีครบทุกตำแหน่งนะครับซ้ายขวาให้คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยกำลังเล็งหารถแบบ สามแถวนะครับ หกที่นั่งหรือเจ็ดที่นั่งแบบนี้เนี่ยนะครับพี่เอกก็ต้องบอกเลยว่า Everest นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณจะต้องเลือกไว้เป็นระดับต้นๆเลยนะครับเพราะว่าคุณจะเห็นเลยว่าการ นั่งนะครับสบายซึ่งการนั่งฟองน้ำไม่ว่าจะเป็นเบาะไม่ว่าจะพนักพิงถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นมีความใกล้เคียงครับแต่เรื่องของช่วงล่างที่เขา setting ช่วงล่างมาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันเด็ดกว่านะครับมันมีความรู้สึกนุ่มนวลทุกคนเห็นไหมครับว่าเวลาเราวิ่งเราจะรู้สึกเลยว่าตัว Ford เองเนี่ยนะครับมันจะมีอาการที่แบบนุ่มนวลกว่าคนอื่นนะครับถึงแม้จะเป็นในถนนที่มี bumpy แบบนี้ในเส้นทางเดียวกันแบบนี้ถ้าเป็นแบรนด์อื่นมาจะเด้งมากกว่านี้อันนี้เราจะเห็นเลยว่าเห็นไหมครับ ตัวรถยังมีความนุ่มนวลให้อยู่การนั่งของเราไม่มีตึงตังนะครับนั่งอย่างสบายนะครับความเร็วอยู่ประมาณเนี่ยลดลงมาเหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรแปดสิบกิโลเมตรก็ถือว่าเฮ้ยใช้งานในเมืองได้ดีและยิ่งในตัวรุ่นสปอร์ตเนี่ยครับบอกเลยว่า มันเป็นรถที่ อาจจะไม่ได้ ไม่ได้อาจไปบู๊อ่ะไม่ใช่ไปบู๊ในทางฝุ่นไม่ไปบู๊ในทางโคลนหรือปีนเขานะครับแต่เน้นในเรื่องของการเดินทางในทางดำนะครับในการขับขี่ ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับเส้นทางที่รถทุกคันไปได้และ ป้องกันในเรื่องของเซอร์ไพรส์น้ำท่วมเจ้าตัว Everest Sport เนี่ยพอเพียงเพราะว่าความสูง ground clearance เขาสูงตั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับมิลลิเมตรเนี่ยก็สูงกว่าชาวบ้านเขาเหมือนกันนะครับมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยการ ใช้คันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งคันที่เราสามารถนั่งขับขี่แล้วได้ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับขับไปได้ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็ความนุ่มนวลที่มีมาให้แบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า มัน ไม่ต้องกังวลคนขับก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเออเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าจะยังไงแล้วก็รถใช้งานในเมืองเหมาะกับการไปขนนะครับสมาชิกในครอบครัวเยอะๆหรือการไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงนะครับมีเพื่อนฝูงไปแล้วเราจะบอกเลยว่าตัวรถเนี่ยมิติตัวรถมันกว้างนะครับ headroom เนี่ยไม่ต้องกลัวได้ได้ทุกไซส์นะครับไม่ว่าคุณจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่คุณนั่งคันนี้นั่งได้สบายอยู่แล้วนะครับสำหรับในเบาะแถวที่สองด้วยนะครับอย่างที่เห็นอยู่ bumpy ไม่ได้เยอะไม่ได้แรงนะครับนั่งได้สบายเนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะอันเนี้ยประทับใจเราจะเห็นเลยว่าถนนแต่ละเส้นทางเนี่ยมันแตกต่างกันคนด้านหลังก็จะรู้สึกครับคนด้านหลังจะรู้สึกเหมือนกับด้านหน้าเหมือนกันว่าตรงนี้เป็นถนนแบบที่มีรอยต่อนะตรงนี้เป็นถนนปูนเนี่ยอย่างที่เราวิ่งเนี่ยเป็นถนนปูนมีรอยต่อเราก็จะเด้งตามแต่พอเป็นยางมะตอยเรียบๆมันก็จะราบเรียบแบบนิ่งๆนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างเดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตไปนั่งในเบาะแถวที่สามให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าแถวที่สามนั่งจริงแล้วเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันเอาครับเราก้าวเข้ามาในเบาะแถวที่สามกันบ้างให้ทุกคนได้เห็นนะครับ นี่ ดีนะมีแอร์นะครับเราก็ได้แรงลมแอร์มาให้แต่ต้องบอกเลยทุกคนนั่งหลังตรงมากคือนั่งอย่างเงี้ยนั่งไม่ได้นะเราต้องเอาที่พนักพิงครับขึ้นมาแบบนี้นะครับมันจะได้มีพนักพิงศีรษะแบบนี้อย่างเงี้ยโอเคเพราะถ้าไม่เอาขึ้นมาอย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับมันค้ำตรงหลังเรานะครับพอนั่งอย่างเงี้ยจะนั่งได้อย่างสบายนะเนี่ยเข้าโค้งเอ้ยนี่ ตำแหน่งเหมือนกัน ตำแหน่งเบาะแถวที่สามเนี่ยจะสูงกว่าเบาะแถวที่สองเยอะนะครับนั่งมาเนี่ยพี่เอ๋จะนั่งแบบดูดิศีรษะจากเมื่อกี้นี้ที่เราเหลือเป็นคืบตอนนี้เราเหลืออยู่เพียงแค่ประมาณเนี้ยนะครับสี่เซนนะครับไม่เยอะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนที่จะนั่งแถวนี้ได้ต้องระมัดระวังนะฮะแล้วก็ถ้าเห็นตอนที่เรารีวิวไปตอนต้นนะครับตอนที่ดูรอบคันตอนแรกเราจะนั่งยากมากเลยเบาะที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้คือเบาะที่ในตำแหน่งของนะครับดันมาสุดแต่ว่าพนักพิงเนี่ยไม่ได้เอนแต่ในเบาะนี้นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเบาะที่เลื่อนออกไปสักครึ่งหนึ่งนะครับไม่เท่ากับตอนที่พี่เอกนั่งเบาะแถวสองนะอยู่ครึ่งหนึ่งระหว่างกลางแล้วก็เอนเบาะแบบที่นั่งตอนแรกนะครับทำให้แถวสามเนี่ยสามารถนั่งได้อ่าอย่างเงี้ยนั่งได้จริงนะครับแต่ว่าคนแถวสองจะต้องเลื่อนให้ด้วยนะครับเห็นไหมแล้วก็จะเหลือพื้นที่อยู่ประมาณสัก สิบเซนนะครับประมาณนี้นะครับสิบเซนนะครับสามารถนั่งได้ขาสามารถสอดได้นะครับแต่ว่า จะเห็นว่าพี่เอ๋นั่งแบบนี้เลยนะครับต้องนั่งหลังตรงเลยเพราะว่าตัวพนักพิงอันนี้ปรับเอนไม่ได้อันนี้เป็นติดก็ต้องเมื่อเขาเอนไม่ได้เราก็ต้องเถิบตัวเรานะครับเถิบตัวเราเอนแอนลงไปก็จะมีช่องไฟตรงนี้นะฮะด้านหลังตรงนี้ มันไม่ไม่สนิทเดี๋ยวเราเรามาดูในการโยกเข้าโค้งซ้ายโค้งขวากันนะว่าเป็นยังไง นะครับ เนี่ยการเหวี่ยงรู้สึกได้นะคือตัวรถเองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะนั่งนะครับแถวที่สองหรือแถวที่สามเนี่ยเราจะรู้สึกของตัวรถได้ว่าถ้าโลด้านบนนะครับถ้าโยกแรงๆเนี่ยจะรู้สึกนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับหลายๆคันพี่เอ๋ว่าคันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกถึงขั้นแบบ เหวี่ยงแรงมากนะโอเคอยู่แต่ว่าความสบายในเบาะแถวที่สามเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของนี่แหละหัวหมอนแล้วก็เรื่องของ ambient เมื่อกี้เรานั่งแถวที่สองเราจะบ่นในเรื่องของเสียงใช่ไหมครับเราจะได้ยินเสียงจากข้างนอกเข้ามาเช่นกันในเบาะแถวที่สามแบบนี้เราก็ได้ยินเสียงชัดเจนเหมือนกันนะครับเนี่ยตัวรถข้างหลังไม่ได้โยกมากแต่อย่าลืมนะครับคันนี้ไม่ใช่ขับสี่คันนี้เป็นขับสองนะครับขับสอง ล้อหลังนะครับออกตัวหรือเจอพื้นถนนที่มีความลื่น โอกาส สไลด์ มีบ้างแต่คราวนี้เราจะลองขับนะครับเราจะมาดูลองเก็บเสียงในเรื่องของเสียงนะครับฝาท้าย ไม่มีเสียงลมนะความเร็วอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเนี่ยเราจะไม่ได้ยินเสียงลมเข้ามาแต่เราจะได้ยินเสียงมวลของ อากาศ ambient กลมๆอ่ะได้ยินมานานนั้นนะครับเราจะได้ยินเสียง sound เข้ามาเสียงพื้นวิ่งผ่านถนนพื้นปูนอย่างเงี้ยรอยต่อเนี่ยเราได้ยินสะท้อนขึ้นมาแน่นอนมันมาจากล้อนะครับอย่าลืมว่าเราล้อยี่สิบนิ้วเนี่ย ล้อใหญ่ นะครับเนี่ยโอ้โหนี่พอมานั่งด้านหลังนี่รู้สึกโยกเลยเห็นไหมเด้งนะครับรู้สึกเลย นี่แหละชัดเจนนะครับเสียอีกนิดเดียวถ้าเบาะหลังตัวนี้ปรับได้ปรับเอนได้ซึ่งเราลองตั้งแต่แรกแล้วมันเอนไม่ได้นะครับมันติด เนี่ยเสียดายคือมันพับได้ลงมาแบบนี้ก็จริงนะฮะเห็นไหมแต่ว่า ถ้ามันเอนไม่ได้อะมันทำให้คนที่นั่งหลังตรงนี้หลังตรงแบบนี้เลยเห็นไหม เห็นไหมครับตรงนี้พนักพักสามารถวางของทำอะไรได้ ไม่มีเสียงลม หวีดหวิวเข้ามานะครับแต่เราจะรู้สึก ambient อย่างนี้นะครับอันนี้ใครที่นั่งต้องการซื้อรถที่นั่งหลังบ่อยๆนะ คันนี้ลองไปพิจารณากันดูเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าคนนั่งหลังอาจจะไม่รู้สึกแบบสบายเพราะว่ามันปรับไม่ได้อย่างนี้นะครับถ้ามันปรับได้โอเคนี่เป็นข้อหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องนั่งเบาะแถวที่สามประจำแต่ว่าถ้าไม่ประจำแล้วก็ขนของบ่อยๆก็พับลงมาแล้วก็ตำแหน่งเบาะอย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้ที่เบสตบอยู่ตรงนี้เนี่ยสามารถเอนลงมาสุดได้นะครับสามารถสุดได้แบบนี้อีกนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเอาล่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปปิดท้ายนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์นะครับบอกกันมาด้วยว่าชอบไม่ชอบตรงไหนสำหรับในตัวของ Ford Everest นะครับมีจุดไหนที่เพื่อนๆมองแล้วเฮ้ยอยากเพิ่มตรงนี้อยากให้มันเป็นแบบนั้นอยากให้เป็นแบบนี้เล่าให้เราฟังกันนะครับเอาล่ะ ไปสรุปปิดท้ายสำหรับในตัวของ Ford Everest Sport Edition กันครับ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit.